ดินค่ะ คุณอาคียะจากจังหวัดสตูล
เปลี่ยนเรื่องบ้างก็ได้นะที่ดินเยอะมากเลยนะ อืม
คุณอาคียะค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่า สาวสตูล
ใครบุกรุก
ว่ายังไง
ค่ะ
อ่ะเราบุกรุกเขาหรือเขาบุกรุกเรา
เราบุกรุกเขาค่ะ แบบว่าเราซื้อที่ดินจากแม่เขาค่ะ
อืม
ถึงก็ลูกเขาเป็นคนฟ้องเราบุกรุกนะคะ
เราซื้อที่ดินจาก
จากคุณแม่
พ่อแม่เขามีสัญญาซื้อขายกันไหมครับ
จากแม่เขา
อืมอือฮึ
ค่ะ จากแม่เขาค่ะพ่อเขาเสียชีวิตแล้ว
มีสัญญาไหมคะ
มีสัญญาซื้อขายกันไหม
มีสัญญาซื้อขายค่ะ เรียบร้อย
ทีนี้เราซื้อขายมีสัญญาซื้อขายแล้วเราครอบพอเราซื้อกันแล้วเนี่ยเราเข้าครอบครองตั้งแต่ซื้อไหม
ใช่ค่ะ ตั้งแต่ซื้อพอเราซื้อเสร็จเราก็เข้าไปทำมันเป็นสวนยางนะคะ เราก็ไปกรีดไปทำมากินเลยค่ะ
เป็นเอกสารอะไรครับที่เราซื้อ
เป็นโฉนดที่ดินหรือเป็นอะไร
เอกสารก็ นคสามค่ะ
นสสาม
นคสามอ๋อนคสามเป็นที่นิคมนี่นะนิคมก็จัดสรรใช่ไหม
นคสาม อืม
ใช่ค่ะ นี่กรมเขาถึงที่นี้ก็เขาบอกว่ามันเป็นที่ดินนคสามซื้อขายไม่ได้ค่ะ
อืม
ไว้ให้ลูกหลานทำกิน
ค่ะ แล้วเราเข้าไปบุกรุกเขาได้ยังไง ทำไมถึงกลายเป็นบุกรุก
เออเราซื้อขายไม่ได้แล้วเราไปซื้อมาได้ไงอ่ะ
ไม่เพราะว่าส่วนใหญ่ที่ดินแถวนั้นมันก็มีการซื้อขายเปลี่ยนเจ้ากันหมดแล้วค่ะ ถึงทีนี้ก็
เดี๋ยวที่ครับเดี๋ยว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 เราอ้างแบบนี้ไม่ได้ดิถ้ามันมีเงื่อนไขการห้ามซื้อขายกันอ่ะ
อืม
ทีนี้เหมือนกับสปกอ่ะเขาห้ามซื้อขายแต่ซื้อขายกันอ่ะถึงมันถึง
ค่ะ
ตอนนั้นก็ไม่เป็น
เวลามันก็บังคับกันไม่ได้ไงครับ
ใช่
ถึงเวลามันบังคับไม่ได้ถ้าเป็นเงื่อนไขของการห้ามซื้อขายตกทอดแก่ทายาทเท่านั้น
ค่ะ
มันผิดเงื่อนไข
อ่าทีนี้พอเราไปซื้อมาปั๊บมันก็โอนกันไม่ได้พอโอนกันไม่ได้เราไม่ได้สิทธิ์เพราะฉะนั้นก็เลยถูกทายาทของของคู่ขายที่ก็มาฟ้อง ว่าเราบุกรุกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออ เพราะเราไม่ได้กรรมสิทธิ์แต่สัญญาซื้อขายมันมีทีนี้มันดูที่เจตนาแหละ
อืม อืม
เจตนากฎหมายอาญาความผิดมันดูที่เจตนาเป็นหลัก
เดี๋ยว ค่ะค่ะ
เจตนาเราบุกรุกไหมเราเราไม่ได้บุกรุกเราซื้อเข้ามานี่อ่า
เราซื้อเราซื้อมาด้วยใจบริสุทธิ์
ใช่เดี๋ยวถามว่าเราจะได้กรรมสิทธิ์ไหมที่
ถึง
คงไม่น่าจะได้
เราซื้อมาเนี่ย ก็ต้องไปดูเงื่อนไขที่นคสามว่าโอนได้ไหมโอนไม่ได้ตกทอดทายาทอย่างเดียวเราไปซื้อจ่ายเงินไปเราก็เสียฟรีเราไม่ได้แต่ถามว่าเราบุกรุกไหมบุกรุกไหมก็ต้องดูที่เจตนาทีนี้จะถามว่าไงอะครับคุณอารียะ
ผิดเงื่อนไข อืม ใช่
เรื่องมันเป็นเมื่อประมาณที่ซื้อขายมันเป็นประมาณพศหกสิบที่ผ่านมานะคะถึงก็ดำเนินคดีกันแล้วสู้เรื่องกันในคดีชั้นศาลแล้วค่ะ
สรุปว่า
สรุปว่าทางศาลก็ตัดสินให้คนที่ขายเรานะคะ ให้เขาคืนเงินกลับให้เรานะคะ แล้วก็เงียบไปเลยอะค่ะ
อ่า อ๋อ จะตามเงินใช่ไหมคนนี้จะตามเงินละ
อืม แล้วที่โทรมาถามนี่จะถามประเด็นไหนครับจะถามประ
ใช่ค่ะแล้วก็คือว่าตอนนี้
ที่ที่โทรมาถามจะถามว่าทำไงถึงจะได้เงินคืนใช่ไหมตามคำพิพากษาใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
คนคนขายยังมีชีวิตคนขายยังมีชีวิตอยู่ไหม
เพราะว่า คนขายยังมีชีวิตอยู่อะค่ะ แต่ก็อายุมากแล้วประมาณเก้าสิบกว่าแล้วค่ะ
อ่าแล้วเขาไม่คืนเงินใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเขาอ้างว่าเงินหมดแล้วบ้างเอาไปทำไอ้โน้นไอ้นี้บ้างอะค่ะ
อ่า โอเคถามว่าทำไงถึงจะได้เงินใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ พอดีว่าพ่อได้ไปยื่นเรื่องไว้ที่ศาลยุติธรรมนะคะ ประมาณว่าปลายปีที่ผ่านมานะคะ
เราขอคำบังคับคดีจากศาลหรือยังครับถ้าเขาไม่จ่ายก็ต้องบังคับเพราะว่าศาลจะต้องกำหนดว่าต้องคืนเงินภายในกี่วันใช่ไหมครับครบกำหนดแล้วใช่ไหมครับไม่คืนเนาะ
ตอนนั้นใช่ค่ะ
ก็ต้องขอคำบังคับคดียึดทรัพย์มาขายทอดตลาดนะเอาเอาเงินคืนตามคำพิพากษานะครับ
ใช่ค่ะถึงแล้วก็อยากจะถามอีกอีกหน่อยนะคะเพราะว่า
ว่า
พ่อได้ไปพ่อว่าไปยื่นเรื่องที่ศาลยุติธรรมนะคะคือว่าจะนัดถึงทีนี้ก็ศาลนะคะเขานัดไกล่เกลี่ยให้
ครับ
ประมาณประมาณวันที่ยี่สิบยี่สิบเอ็ดมีนาคมนะคะหมายศาลมาที่บ้านถึงทีนี้ก็เราก็ไปตามที่หมายศาลเรียกถึงทีนี้อีกฝ่ายหนึ่งเขาไม่มานะคะ
อืม
ถึงประมาณอีกรอบหนึ่งวันที่วันที่ยี่สิบ
อืม
ยี่สิบเมษายนนะคะ ทางทางทนายโทรมาค่ะบอกว่าบอกว่าให้ทางเราถ้าไม่สะดวกเราก็ไม่ต้องไปก็ได้เพราะว่าทางอีกฝ่ายหนึ่งเขาไม่มานะคะ ถึงเรามารู้ภายหลังว่าเขาเขามานะคะเป็นเป็นลูกอีกคนหนึ่งที่ทำกินอยู่ในที่ดินนะคะ
อืม
อันนี้ไกลเกลี่ยในคดีเดียวกันนี้ใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็ถึงอีกครั้งนะคะ
เรื่องให้คืนเรื่องเรื่องให้คืนเรื่องให้คืนเงินนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะแล้วก็
อ่า
แล้วก็ล่าสุดนะคะล่าสุด
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรคุณอริยะอริยะไม่ต้องเล่ายาวไปไกลขนาดนั้นเอาสรุปสุดท้ายอ่ะเพราะตกลงก็ยังไม่ได้จ่ายเงินใช่ไหม
ใช่ค่ะแล้วก็ตอนที่ตอนที่เขาให้นัดไกล่เกลี่ยทำไมเขาไม่ให้ยายคนที่เป็นซื้อขายเราให้มาไกล่เกลี่ยกับเราอะคะเขาให้เขาให้เรานัดไกล่เกลี่ยกับลูกคนที่ทำกินอยู่ทำไมอะคะทั้งทั้งที่เขาไม่เกี่ยวข้องอะไรเลยอะค่ะ
อ่ะไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเราไม่ไม่ไม่เอาตรงนั้นเอาสุดสุดท้ายต้องการให้ช่วยอะไรครับเนี่ยพูดมาเลย
ต้องการต้องการให้ช่วยว่าคือทำยังไงก็ได้ค่ะให้เราได้นัดไกล่เกลี่ยกับยายคนที่ซื้อขายเราอะค่ะเราอยากได้เงินคืนนะคะเงินเราเป็นล้านค่ะเราไม่ได้ทำ
โอเค โอเค
อืม
อะไรเลย
อ่า อ้าวขอเอ๊ะขอเบอร์อัยการคุ้มครองสิทธิ์จังหวัดสตูลให้คุณอาริยะรอสักครู่นะเดี๋ยวจดเบอร์โทรศัพท์เตรียมปากกากระดาษให้พร้อมครับให้อัยการช่วยอีกทีหนึ่งครับถ้าไม่ได้ก็
ได้ค่ะ
ค่ะ
ต้องบังคับคดียึดทรัพย์นะไปเป็นอย่างอื่นไม่ได้ครับไม่ต้องไกล่เกลี่ยซ้ำซ้อนหลากหลากหลาย
ค่ะ ค่ะถึงทีนี้พอเราจะฟ้องกลับเขาศาลก็บอกว่าคดีเราหมดอายุความนะคะฟ้องร้องไม่ได้
ใช่จะไปฟ้องกลับอีกทำไมเราเพราะมันมีคำพิพากษาอยู่แล้วสิบปีไม่ต้องฟ้องแล้ว
ฟ้องไปแล้ว เบอร์นะคะ
ใช่ค่ะแต่
จดเบอร์ครับจดเบอร์ครับจดเบอร์จดเบอร์
ก็
คุณอาคียะจดเบอร์นะคะ
ค่ะ
ศูนย์เจ็ดสี่
ศูนย์เจ็ดสี่ค่ะ
เจ็ดสองสอง
เจ็ดสองสอง
สามหกเจ็ดค่ะ
สามหกเจ็ดค่ะ
ค่ะ
คุณคุณจะไปพบอัยการคุ้มครองสิทธิ์ที่สตูลได้ วันไหนวันจันทร์สิบโมงไปได้ไหม
ไปได้ค่ะไปได้สะดวกไปได้ทุกวันเลยค่ะ
โอเควันจันทร์สิบโมงเดี๋ยวเราประสานท่านอาจารย์ณรงค์มาให้คุณไปพบอัยการคุ้มครองสิทธิ์ที่จังหวัดสตูลนะคุณโทรไปตามนี้ก่อนนะเดี๋ยวเราทำหนังสือตามไปให้นะ
ได้ค่ะ
นะครับเพื่อ
คือว่าเราเดือดเดือดร้อนมากเลยอะค่ะ
อย่างนี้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  เดี๋ยวตั้งตั้งตั้งใจว่าวันจันทร์สิบโมงให้คุณไปพบอัยการคุ้มครองสิทธิ์แต่เดี๋ยวคุณวางหูจากโทรศัพท์เราแล้วคุณโทรไปก่อนเผื่ออัยการนัดหมายนะครับเพราะว่าเขาจะต้องขอหลักฐาน นะครับ คำพิพากษาเขาจะต้องขอที่อยู่นะของเบอร์โทรศัพท์ที่จะต้องติดต่อและออกหนังสือเชิญนะนะมันจะได้ไม่เสียเวลา
ใช่ค่ะ
แต่ว่าวันจันทร์สิบโมงเดี๋ยวประสานท่านอาจารย์ณรงค์ไว้ให้เอาตามนี้นะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วก็มีอีกอีกครั้งนึงอะค่ะ
สวัสดีครับ
ครั้งล่าสุดนะคะ
ไม่พูดแล้วครับถ้าเรื่องเดียวกันนี้จบตามนี้ครับไปส่งอัยการอย่างเดียวครับสวัสดีครับ
ได้ค่ะ ค่ะ
อืม
คุณชาญณรงค์จากสุพรรณสุพรรณวันนี้เยอะจริงๆ
ค่ะ สุพรรณวันนี้มาเยอะจัง